สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักแรกมกราคม 2025 นะคะ หรือว่า 1-15 มกราคม 2025 นั่นเองเนาะโดยที่แน่นอนคลิปเป็นแบบสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสามารถที่จะสลับข้างกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดนะคะ 3 เดือน 6 เดือนหรือว่าปีหนึ่งถ้าเกิดบังเอิญเลื่อนผ่านมาเจอ อยากจะกดเข้ามาดูจริง ๆ สามารถกดเข้ามาดูได้นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าพลังงานเราคลิกกันนะคะ เดี๋ยวออมจะเช็คพลังงานหลักสำทับให้อีกชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ว่าใช่พลังงานหลักของคุณหรือเปล่านะคะ แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ สวัสดีปี 2025 ให้กับชาวธาตุลมทุกๆคนเลยนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่เฮงปัง และก็สมหวังเรื่องความรักนะคะ เอาล่ะ ใครที่สนใจอยากจะจุดเทียนเสริมดวงบ้างเอ่ยนะคะ จะมี2ฤกษ์ด้วยกันนะ จะมีเทียนอิ่นคู่รักกับเทียนโสรสนะคะ เทียนอิ่นคู่รักก็จะเสริมดวงความรักเนาะ จุดวันที่ 23 ธันวาคม 2024 นะคะ แล้วก็เทียนโสรสมหามงคลนะคะ เป็นเทียนครอบจักรวาลใช้แก้ชงได้นะคะ แล้วก็เสริมดวงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ จะจุด 31 ธันวาคมนะคะ 2024 นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจแบบไหนอะไรยังไงก็ติดต่อหลังไมค์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเทียนเสริมดวงความรักจุด 23 ธันวา หรือจะเป็นเทียนโสรสมหามงคลจิตจุดช่วงสิ้นปีนะคะ 31 ธันวา ก็หลังไมค์กันเข้ามาได้นะคะ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะจ๊ะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ ก็จะมีรายละเอียดนะคะ อยู่ที่ description หรือคำอธิบายนะคะ ดูดวงส่วนตัวก็เช่นเดียวกันเนาะ นะคะ ก็ใครที่ไม่ชอบดูดวงไม่ชอบผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนด้วยการ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์นะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ ฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้กันด้วยนะ โอเคมาค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานหลักของคุณกับเขาก่อนนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุลม พลังงานหลักของคุณกับเขาค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุลม พลังงานหลักของคุณกับเขา Seven of Swords นะคะ มีไพ่ ที่ บ่งบอก <coughs> ถึงการปกปิดซ่อนเร้น การใส่หน้ากากการไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ <coughs> ความรักที่อยู่นอกกติกาสังคมก็ได้นะ King of Wands มีไพ่ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู Page of Pentacles นะมีไพ่ชาวธาตุดินนะมังกรพฤษภกันใต้สำรับนะคะ Ace of Cups นะคะ พลังงานหลักระหว่างคุณกับเขาไม่ชัดเจนธาตุลมเอามาว่าเป็นความรักใหม่ๆที่เข้ามานะ เพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน นะคะถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยอยู่กันมานานแล้วแปลว่าความสัมพันธ์ดูยังไม่ค่อยคืบหน้านะคะ นะคะ เอาเป็นว่าเป็นความรัก เป็นมิตรภาพดีๆแล้วกัน นะคะที่อาจจะ เพิ่งเริ่มต้นนะคะโดยที่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้เปิดเผยก็ได้เนาะ นะคะอาจจะ ยังไม่ได้เป็นตัวของตัวเองไม่ได้เปิดเผยนะคะหรือว่าลับๆล่อๆกันอยู่หลบๆซ่อนๆกันนะคะแต่ว่ามี passion ต่อกันมากแล้วในบางเคสพวกคุณเป็นคนที่ข้องเกี่ยวเรื่องการเงินการลงทุนหรือการงานร่วมกัน นะคะถ้าไม่มีเรื่องเงินเรื่องงานแน่นอนดูมี passion ต่อกันเยอะคือมันสนใจกันอะมันมีแรงดึงดูดต่อกัน นะก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะจริงจังนะเริ่มต้นที่จะอยากจะจริงจังกับเคส นี้ที่เจอนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานไม่น่าจะบล็อกนะไม่มีการบล็อกไม่มี อะไรนะมีแต่แค่รู้สึกว่า ต้องรักษาภาพลักษณ์นะคะหรือว่า พยายามยืดหยุ่นพยายามปรับตัวกันอยู่นะคะ โอเคทีนี้เรามาเช็คหน่อยเนาะว่า พลังงานหลักนะคะของ ชาวธาตุลมเป็นยังไงบ้างนะปักแรกมกรา2025ขอพลังงานหลักของคุณค่ะ สี่ไม้เท้าในบางเคสชาวธาตุลมคุณมีแฟนแล้วนะ ใต้สำรับ Ace of Swords นะคะ พลังงานหลักของชาวธาตุลมตัวบางเคสเนี่ยเพิ่ง จะตกลงปรงใจมั่นหมายกับใครแต่งงานกับใครเพิ่งจะตัดสินใจเป็นแฟนใครบางคน นะคะแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย มีเป็นแฟนคุณมีแฟนอยู่แล้วก็ได้สี่ไม้เท้า นะคะมีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ Ace of Swords เนี่ยคืออาจจะเป็นภาวะที่คุณต้องการ สืบส่องเรื่องของเขาหรือว่าต้องการการตัดสินใจอะไรอย่างที่เด็ดขาดชัดเจนก็ได้นะคะอยากจะสืบส่องอยากจะรู้แจ้งอยากที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจน นะคะหรือว่าชาวธาตุลมอยู่ในภาวะของการที่แบบไม่ใช้หัวใจอะนะใช้สมองนะใช้สมองในการเลือกคู่ใช้สมองในการตัดสินใจนะคะอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องของความรักเนี่ยชาวธาตุลมอาจจะอยู่ในจุดที่แบบ แน่วแน่แล้วว่าจะสร้างความมั่นคงให้ชีวิตนะ แน่วแน่แล้วว่าจะแต่งกับงานแน่วแน่แล้วว่าจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะแน่วแน่แล้วว่า ฉันจะต้องทำธุรกิจส่วนตัวให้ได้แบบนี้ก็ได้เนาะบางคนก็อยากจะทำธุรกิจส่วนตัว นะคะ แน่วแน่แล้วว่าฉันอยากจะประกาศตัวเองนะ ในบางเคสเนี่ยอยากจะ ประกาศจังเลยว่ามีแฟนแล้วแต่งงานแล้วมั่นหมายแล้วกำลังจะเลือกคู่ของตัวเองก็ได้นะจะตัดสินใจเลือกคู่เลือกแฟน นะคะ หรือไม่ก็ฉันชัดเจนแน่ใจแล้วว่า ฉันจะเลือกใคร ฉันจะเลือกเป็นแฟนกับใครอะไรอย่างเงี้ย มันมีความชัดเจนอยู่ตรงนี้ มันมีความหนักแน่นอยู่ตรงนี้ โดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์นะ เป็นการตัดสินใจหรือเป็นการพิจารณาสิ่งต่างๆเหล่านั้นจากเหตุและผลนะ ใช้สมองอะนะคะ นี่คือพลังงานหลักของคุณในช่วงปักแรกมกรานะคะ 2025 นะ พลังงานหลักของคุณจะเป็นแบบนั้นนะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือมีแฟนแล้วอะแล้วก็แน่วแน่แล้วว่า เออ ฉันคบคนนี้แหละ จริงจังมั่นคงแล้วอะไรเงี้ย อ่ะ ทีนี้เรามาดูพลังงานหลักของเขาค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุลมแล้วปักแรกมกรา 2025 พลังงานหลักของเขาล่ะ Eight of Wands นะคะ ใต้สำรับ Chariot นะคะ พลังงานหลักของเขาอยู่ในจุดที่กำลังพยายามทำอะไรบางอย่างให้เพื่อความก้าวหน้าอยู่นะคะ คืออาจจะเป็นการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการงาน การ balance ตัวเอง การควบคุมตัวเองก็ได้เนาะ เพราะว่า Chariot มันหมายถึงไพ่ของคนที่พยายามควบคุมจิตใจด้านมืดด้านสว่างในตัวเองก็ได้นะคะ เนาะ แล้วก็บางคนเนี่ย ฝั่งเขาเนี่ยอยู่ในระหว่างการโยกย้ายเดินทางนะ ต้องโยกย้ายไปไกลต่างถิ่นแดนไกล ต้องโยกย้ายไปไกลบ้าน หรือว่าต้องเดินทางนะคะ เพื่อการทำงานบางอย่างนะ ก็ได้นะ แล้วก็ฝั่งเขาในบางเคสเนี่ยพลังงานหมายความว่าแบบอยู่ในระหว่างการแบบพยายามทำ control อะเป็นการ control ตัวเองหรือ control ความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เช่นเขาอาจจะพยายาม control ควบคุมความสัมพันธ์สองความสัมพันธ์นะคะ พยายามจะทำให้ได้ หรือถ้าเขามีคนคนเดียวคบคนเดียวก็แปลว่า เขาพยายามที่จะสื่อสารพูดคุยหรือทำอะไรบางอย่าง พยายามทำงานง่ายให้เป็นงานยากอะ ใช้คำนี้ก่อนนะ พยายามทำงาน เอ้ยไม่ใช่สิ ขอโทษ พยายามทำงานยากให้เป็นงานง่ายนะคะ อยู่ในพลังงานของคนที่พยายามทำสิ่งที่ยากให้เป็นสิ่งที่ง่ายให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความสัมพันธ์นะ แสดงว่าปักแรกมกราคม2025 ตัวเขาเองน่าจะอยู่ในจุดที่ เอ้ย พยายามทำอะไรบางอย่างนะพยายามทำอะไรบางอย่างควบคุมตัวเองหรือพยายามทำอะไรบางอย่างให้แบบ ให้มันได้ผลลัพธ์ให้มันสำเร็จให้มันเร็วนะคะให้มันเห็นผลเร็วๆที่สุดนะคะ พยายามที่จะพูดคุยสื่อสารเป็นไพ่ของการพยายามใช้วาทศิลป์วาจา การพัฒนาอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ พลังงานหลักของเขานะคะ ปักแรกมกราคม2025 เอาละไม่ชัดเจนธาตุลมเรามาดูกันว่า ปักแรกมกราคม2025 ตัวเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ Ace of Wands Judgment นะคะ มีไพ่ชาวพิจิกนะคะ มีไพ่ชาวกันนะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีไพ่ชาวกันเมถุนแล้วก็วันพุธนะคะ ใต้สำรับ Queen of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เขาจะรู้สึกยังไง โอ้ โอเค ออมมองว่าเขาอยาก take action อะไรบางอย่างนะ อยากจะทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เขารู้สึก ผูกพันกับคุณน่ะ นะ เขารู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน รู้สึกเหมือน ถ้าเกิดเพิ่งได้พูดคุยกัน แต่ทำไมฉันรู้สึกเหมือนรู้จักเธอมานานแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง เนี่ย ถ้าเพิ่งได้พูดได้คุยกันนะ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนรู้จักเธอมานานแล้วเนี่ย นะคะ เนี่ย เธอเหมือนคนที่ฉันไปมูขอมาอย่างงี้ก็ได้นะ ฉันเคยไปมูขอมาว่าอยากได้คนสเปคอย่างเงี้ย แล้วฉันก็ได้เจอ นะคะ หรือนะคะ ตัวเขารู้สึกว่าคุณเหมือนคนจากอดีตชาติ เขารู้ได้เลยว่าคุณต้องเป็นคนจากอดีตชาติเขาแน่ๆ แบบนี้ก็ได้นะ รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานแล้ว รู้สึกแบบ แล้วมันทำให้เขารู้สึกมีไฟนะ ดูเขารู้สึกว่าอยากจะ take action หรืออยากจะกระตือรือร้นในการที่จะ รู้จักคุณให้มากขึ้นนะคะ อยากทำอะไรหลาย ๆ อย่าง กระตือรือร้นในการที่จะแบบ take action เพื่อที่จะทำความรู้จักคุณนะ ออมรู้สึกแบบนั้นนะคะ แม้ว่าในบางเคสอาจจะเป็นเรื่องงานก็ตามอะไรก็ตามนะคะ แต่ออมมองเห็นไฟ <clears throat> นะคะ มองเห็น ความอยากรู้จักคุณ อยากรักคุณ อยากทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ในบางเคสเขาต้องการ วัดสอบหรือส่งบททดสอบอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ว่าคุณจะรู้จริงไหม คุณจะ ในบางเคสคืออยากจะทดสอบอะไรบางอย่างว่าคุณเนี่ยติดต่อโทรจิต รับโทรจิต ของเขาได้ไหมอย่างนี้ก็ได้เนาะ ในบางเคสจะเป็นลึกๆหน่อยนะคะ <clears throat> เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่า เขามีแนวโน้มจะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ในช่วงปักแรกมกราคม 2025 เอามองว่า เฮ้ย เขารู้สึก ว่าผูกพันกับคุณเหมือนรู้จักกันมานานแล้วเลยอะนะคะ แล้วก็เลยอยากจะ take action หรือทำอะไรหลายๆอย่าง นะคะ เพื่อที่จะเป็นการพิสูจน์ว่าเราคือเนื้อคู่กันจริงๆไหม หรือว่าเราคือรู้จักกันมานานแล้วหรือเปล่า เราเคยเจอกันที่ไหนนะ นะคะ หรือว่าอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างเนาะ เพื่อที่จะรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ <coughs> เพื่อที่จะได้เรียนรู้มากขึ้น <coughs> อ่ะ แล้วเขาจะทำยังไงคะ ไม่ชัดเจนธาตุลมปักแรกมกราคม 2025 แล้วเขาจะทำยังไง มีไพ่ชาวสิงห์นะคะ มีไพ่ชาววันเสาร์ มีไพ่ชาวมังกร มีไพ่ชาวกุม มีไพ่ชาวกรกฎ นะคะ หรือวันจันทร์ โอ้ ไพ่เมเจอร์หมดเลย ใต้สำรับ Queen of Swords นะ <clears throat> แล้วเขาจะทำยังไง ออมมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่อาจจะมีพลังงานในลักษณะของความเป็นผู้นำ หรือเป็นผู้ชอบควบคุมนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำกับลมเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ย จุกจิกจู้จี้หรือว่า อาจจะแบบ ใช้เหตุใช้ผลกับคุณดูมีความเนียบอะไรบางอย่าง นะคะ แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อควบคุมนะคะ เพื่อควบคุมให้คุณน่ะเอ้ยยังป้วนเปี้ยนวนเวียนนะยังแบบ นะคะยังอยู่ตรงนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในบางเคสเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาทำ แล้วก็เพื่อหวังผลให้ความสัมพันธ์เนี่ยแบบ เฮ้ยมันผูกพันกันมันป้วนเปี้ยนกันในลักษณะแบบไม่ต้องเปิดเผยก็ได้ไง นะคะมันมีไพ่High Priestess อยู่ตรงเนี้ย แสดงว่าเขาอาจจะแบบ เขาอาจจะตั้งดาบไว้แล้วหรือว่าตั้งธงไว้แล้วก็ได้นะว่า เฮ้ยสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยคือเขาต้องการให้ ควบคุมชาวธาตุลมนั้นนะคะ อยู่ในวงโคจร <laughs> ไม่ใช่คำนี้นะเขาอยากจะควบคุมชาวธาตุลมให้อยู่ในวงโคจร นะ แล้วในบางเคสเนี่ยมันอาจจะมีการหึงหวง มีพลังงานในเชิง toxic จากเขาด้วยก็ได้นะเป็นความหึงหวงเป็นการควบคุมเป็นการจุกจิกเป็นการ control นะคะ เขาจะทำยังไงกับลมปักแรกมกรา67มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธเขาจะทำยังไงกับลมมีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษ เขาจะทำยังไง มันก็จะเป็นพลังงานลักษณะของการพูดคุยส่งข่าวส่งข้อความ นะคะ พูดคุยส่งข่าวส่งข้อความในบางเคสก็มีการทำอะไรเป็นอย่างเป็นการเซอร์ไพรส์นะเป็นข้อความเซอร์ไพรส์ นะคะเป็นการเดินทางแบบปุบปับนะคะในบางเคสเนี่ยเขาอาจจะอยู่ดีๆมาโผล่ที่หน้าบ้านคุณมาหาคุณในที่ทำงานหรือว่าบางทีแบบเป็นการเดินทางปุบปับมาก็ได้ไง นะคะ เป็นการทำอะไรบางอย่างในการเซอร์ไพรส์หรือว่าไม่ได้บอกคุณหรือว่าปุบปับฉับพลันบางอย่างกับคุณน่ะ จากที่เขาเคยไม่กล้านะเอาว่าเขาจะแบบ เขาจะทำละเขาจะทำละส่งข้อความจะ ทำอะไรบางอย่างที่บางทีคุณไม่คาดคิดก็ได้นะ เขาจะทำยังไงกับลมคะไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนธาตุลมปักแรกมกรา2025เขาจะทำในสิ่งที่เขาพอใจแหละ แล้วเขาก็คิด ว่าคุณก็น่าจะพอใจนะคะออมว่า ออมมีความรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะ จบกับสถานการณ์อะไรบางอย่าง เช่นก่อนหน้านี้ คือคุณสมมติคุณกับเขาเป็นเพื่อนกันนะ หรือว่าเป็นแฟนเก่าก็ได้นะเป็นเพื่อนกันเป็นแฟนเก่ากัน แล้วแบบดูเขาไม่ค่อยกล้าที่จะทำอะไรมากนักอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะ แต่ออมมองว่าเขาน่าจะเริ่มเนาะอยากที่จะ รวบรวม ความกล้านะคะ ในการที่จะทำอะไรบางอย่าง สองดาบเขาเคยเหมือนกับไม่รู้จะทำยังไงดีมาก่อนอะ นะคะ แล้วตอนนี้ออมมองว่าเขากำลังพยายามที่จะเฮ้ยจบปัญหาเก่าๆเดิมๆนะเฮ้ยไอ้ปัญหาเก่าๆเดิมๆที่มันค้างมันคาอะไรทั้งหลายแหละอยากจะจบตรงนั้นนะคะแล้วเพื่ออะไรเพื่อที่จะเฮ้ย มามองอนาคตอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนมากขึ้นกับคุณซิ นะคะซึ่งเขามองว่าเฮ้ย มันเป็นความสุขที่เขาอยากจะทำแบบเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้น ค่อนข้างโดดเด่นในเชิงเขาพึงพอใจจะทำอะไรเขาอยากจะทำอะไรกับคุณเขาก็ทำนะจะเป็นการเซอร์ไพรส์ปุบปับฉับพลันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือทำอ่ะ โดยที่อาจจะไม่ได้คิดว่าคุณจะชอบไม่ชอบมันก็เลยมีไพ่ Devil นะคะบางทีก็ toxic มั่ง อะไรมั่งก็ได้ไงนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ชัดเจนธาตุลมแล้วแบบนี้จริงๆเขาต้องการอะไรหรอเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ ไม่ชัดเจนธาตุลมปักแรกมกราคม2025เขาต้องการอะไรจากคุณ เขาต้องการอะไร เขาต้องการอะไรมีไพ่พฤษภนะคะ เขาต้องการ เบื้องต้นออมมองว่าเขาต้องการแค่ว่าไม่ให้ไปไหนจากกันน่ะขอให้มันมั่นคงกันก่อนนะคะเช่น เป็นคนคุยที่ถ้าไม่ได้ผูกมัดกันก็ ให้มันมั่นคงมากขึ้นให้มันแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ เขาต้องการให้เหมือนกับยังไปไหนจากกันไม่ได้นะ ยังอยากพูดยังอยากคุยยังอยากจะทำให้มัน แบบได้ไปต่อในฐานะที่ปรึกษาก็ได้นะคะในฐานะคนในองค์กรก็ได้อะไรเงี้ย เขาต้องการ พูดต้องการคุยกับคุณเพื่อให้ ความสัมพันธ์นี้มันยังมั่นคงอยู่ได้อะเพื่อให้มันไปต่อได้เขาต้องการอะไรจากคุณ มีไพ่เมถุนค่ะ เขาต้องการอะไรจากคุณมีไพ่ชาวสิงห์เนี่ยเขาต้องการควบคุมให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่นะ เป็นในฐานะคนรักเก่าก็ได้เป็นในเชิงเพื่อน friend zone ก็ได้เป็นรักทางเลือกก็ได้อะไรเงี้ย อะไรก็ได้เอาหมดอะนะ เนี่ยต้องการให้ควบคุมกันไปค่ะควบคุมแบบป้วนเปี้ยนวนเวียนกันไปอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวนะแล้วเขาอยากจริงจังกับคุณหรืออยากเป็นแฟนคุณไหมอะ เขาอยากจริงจังกับลมหรืออยากเป็นแฟนลมไหม มีไพ่ชาวกรกฎพิจิก วันจันทร์วันพฤหัสธนูมีน เขาอยากจริงจังหรืออยากเป็นแฟนคุณไหม ก็อยากแต่มันยังทำได้ไม่เต็มที่เนาะ เพราะว่ามันยังมีความลับอะไรอีกมากมายนะคะ หรือว่าพวกคุณนั้น อยู่ในระหว่างการเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังเปิดเผยไม่ได้ มันยังต้องเก็บทรงเก็บอาการกันอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ถามว่าเขาอยากจริงจังกับคุณหรืออยากเป็นแฟนคุณไหมใช่เลยอะแต่ว่ามันยังไม่ได้เนี่ยมัน5ถ้วยเอ้ยมันยังผิดหวังมันยังพลาดเป้ามันยังแบบ มันยังไม่ได้อะทั้งๆที่มันเกิดเนี่ยรอจังหวะโอกาสนะมันจะได้มาจริงจังมันจะได้มามั่นคง กันไหมอะไรเงี้ย แต่มันดันเนี่ยรักซ่อนเร้นแต่มันดันแบบแอบรักแอบชอบแต่มันดันแบบ มีการถูกจับตามองจากใครอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะจริงจังแต่ก็อยากจะเป็นแฟนแต่ก็ยังทำได้ไม่เต็มที่หรือว่าเฮ้ยมันดันเสียความรู้สึกกันไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบนี้เดี๋ยวนะ เขาจะพยายามทำเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันได้เป็นแฟนหรือจริงจังไหมเขาจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้จริงจังหรือเป็นแฟนไหมเขาจะพยายามไหม เขาจะพยายามไหมมีไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะ เขาจะพยายามไหมไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆแบบน้ำซึมบ่อทรายเนาะ น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนะคะจะแบบน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปนะ นะคะก็หวังว่าจะผูกพันกันไปเรื่อยๆหวังว่าน้ำจะซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ให้มันค่อยๆซึมแทรกซึมนะคะ มันไม่ใช่ความพยายามแบบล้นเกินไปอะนะ แต่ก็มีพลังงานในเชิงเอาแต่ใจพอตัวนะคะ อ่ะแล้วแบบนี้ทิศทางแนวโน้มมันจะเป็นยังไงอะทิศทางแนวโน้มไม่ชัดเจนธาตุลม โอ้ ปัก แรก ทิศทางแนวโน้มไม่ชัดเจนธาตุลมปักแรกมกราคม2025เป็นยังไงทิศทางแนวโน้มไม่ชัดเจนธาตุลม มีไพ่พฤษภ มีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธ มีไพ่ชาวกุมนะคะ ทิศทางแนวโน้มเหรอ ถ้ากรณีเป็นรักทางไกลเนี่ย ถ้ากรณีเป็นรักทางไกลหรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดูทรงมามาหายหายนะแบบมามาหายหาย รักทางไกล ทิศทางแนวโน้มดูทรงก็ยังจะดีลกันป้วนเปี้ยนกันอยู่นะ เห็นกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ ดูไม่ซีเรียสอ่ะใช้คำนี้นะทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ดูไม่ซีเรียสก็เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมเป็นเพื่อนกันไป เห็นกันในโซเชียลก็ดูไม่ซีเรียสอะไร นะคะและ The Empress เราไม่แน่ใจว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะมีแฟนอยู่แล้วด้วยซ้ำหรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าพวกคุณเป็นแฟนกันนะคะสี่ไม้เท้าตรงเนี้ย ถ้ากรณีพวกคุณเป็นแฟนกันเนี่ยแล้วความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเนี่ยนะ อาจจะแบบ ดูเป็นความสัมพันธ์ดูไม่ซีเรียสนะ ก็อยู่กันเหมือนเพื่อนนะ อยู่กันเหมือนเพื่อนบางทีก็เอาชนะกันมั่ง mind game กันมั่งอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ถ้าไม่ใช่รักทางไกลเป็นความสัมพันธ์ทั่วๆไปนะทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ ออมมองว่าจะยังมีการผูกมิตรผูกสัมพันธ์กันอยู่นะ เป็นการผูกมิตรผูกสัมพันธ์ไปไปมาๆเข้าๆออกๆนะคะมีเทคนิควิธีการในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังไปต่อ นะคะโดยที่อาจจะมีการเว้นช่องว่างระหว่างกันบ้างนะคะ ดูไม่ซีเรียสไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรกันมากนักบ้างนะคะคิดถึงก็ มาหากันสักทีคุยกันสักทีอะไรเงี้ยวันอาทิตย์ชาวเมษ นะคะชาวธนูเนี่ยจะค่อนข้างโฟกัสที่เรื่องเงินเป็นหลักก็ได้เนาะเนี่ย โฟกัสการเงินการงานการทะเยอทะยานอยากในชีวิตเป็นหลักก็ได้อาจจะแบบดูไม่ได้ปฏิสัมพันธ์อะไรกันเยอะมากนะคะเนี่ยค่อนข้างมีภาวะของความนิ่งการไปใส่ใจเรื่องงานหรือพวกคุณนั้นข้องเกี่ยวกันเรื่องงานเนาะก็จะยึดจับกันไว้ด้วยเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเหนียวแน่นมากๆพยายามสู้เรื่องงานเรื่องเงินไปด้วยกัน นะคะแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องงานเรื่องเงินข้องเกี่ยวกันก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะนะคะความสัมพันธ์จะค่อยเป็นค่อยไปไม่ชัดเจนอยู่อย่างนั้นแหละนะแต่ค่อนข้างจับยึดกันไว้อย่างมั่นคงทีเดียว มามาหายหายนะคะนิ่งบ้างคุยบ้างนะ บางคนมันต้องข้องเกี่ยวกันเรื่องลูกอะเนี่ยมีเรื่องการเงินการทองเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับบุตรอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะโอกาสที่จะเป็นเงินถุงเงินถังลงทุนด้วยกันแล้วรวยอะไรเงี้ยแบบ จับมือกันค่อยค่อนข้างจับมือกันแล้วค่อยๆพากัน ไปสู่เป้าหมายนะการเงินการลงทุนอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ กรณีเงียบเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวขอดูอีกสักหน่อยสิ เคสเงียบโผล่มาไหมเนี่ยขอดูซิมีการเงียบเกิดขึ้นไหมเนี่ย เนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่ามามาหายๆนะคะเนี่ย เป็นไปได้มามาหายๆพอใจจะคุยเมื่อไหร่ก็มาค่ะ ประมาณนี้นะ เอาละขอดูคำแนะนำค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุลมไพ่อยากแนะนำอะไร ไม่ชัดเจนธาตุลมไพ่อยากแนะนำว่า ให้พิจารณาดูอีกทีไม่รู้พิจารณาอะไรคุณอาจจะรู้นะลองพิจารณาดูอีกทีไหมลองพิจารณาดูใหม่ไหม นะคะว่ามันอาจจะเป็นมีโอกาสใหม่ๆ อะไรเข้ามาหรือเปล่าลองนั่งสมาธิดูก็ได้เนาะเผื่อจะได้คำตอบนะคะเผื่อนิ่งแล้วก็จะสื่อสารกับตัวเองมีปัญญาปิ๊งแวบอะไรขึ้นมาในความสัมพันธ์นะคะลองนิ่งดูแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยมันใช่ไม่ใช่มันไปต่อได้ไหมมัน work ไม่ work อะไรอย่างเงี้ยลองฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองดูดีนะคะใต้สำรับ trust เชื่อถามว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ไพ่อยากแนะนำว่า ปักแรกมกรา2025เนี่ยความเชื่อความศรัทธาจะมีอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยชาวธาตุลม คุณลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะคะมันอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณในเคสที่ชาวธาตุลมมีแฟนอยู่แล้วแล้วมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณลองนิ่งเพื่อทำสมาธิเพื่อเผื่อคุณจะได้คำตอบ นะคะว่าอะไรมันใช่อะไรไม่ใช่ระหว่างคนเก่าใช่ไหมคนใหม่ใช่ไหมไม่ใช่อะไรยังไงลองฟังเสียงสัญชาตญาณดูท่านนิ่งมากพอ เซนส์และสัญชาตญาณของคุณจะทำงานได้ดีและจงเชื่อเซนส์ของคุณนะคะแต่จะเชื่อได้ก็ต่อเมื่อชาวธาตุลมนั้นนิ่งมีสติมีสมาธิอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงถึงจะเชื่อได้ นะคะแล้วในเคสที่ธาตุลมไม่ได้มีแฟนอยู่แล้วนะคะอาจจะแบบความสัมพันธ์นี้มันนิ่งๆเงียบๆกันไปหรือเปล่าแล้วมันมีโอกาสที่พวกคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันหรือเปล่า ก็ถ้าอยากจะรู้ว่ามันจะปรับกันได้ไม่ได้มันจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันจะนะคะมันจะมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมก็ลองดูแล้วกันว่าสัญชาตญาณคุณจะบอกว่ายังไงบ้างนะคะแต่มันต้องอาศัยความนิ่งจริงๆอะ การนิ่งและมีสมาธิจะช่วยให้คุณได้คำตอบนะ เขาอยากบอกอะไรลมค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุลม ปักแรกมกรา2025เขาอยากสื่อสารกับคุณว่า เขาบอกเขาต้องการ สัญญาณของความปลอดภัยสักหน่อยเนาะ เขาต้องการความปลอดภัยอ่ะเขาไม่อยากรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์อ่ะ เขาบอกว่าเขากำลังต้องการความกล้าหาญในการที่จะไปอีก step หนึ่งนะอย่างที่บอกว่าเขาดูเหมือนกับ เฮ้ยอยากทำอะไรบางอย่างมากขึ้น take action มากขึ้นซึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยเขาต้องใช้ความกล้าหาญหรือเปล่าเพราะว่าเขายังไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะปลอดภัยไหม นะซึ่งมันเลยต้องใช้ความกล้าในการที่จะ take action ในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ได้อัปเกรดนะ แล้วเขาต้องการเก็บความสวยงามของช่วงเวลานี้เอาไว้เขามองว่าจังหวะที่อยู่ณตอนนี้เฮ้ยมันกำลังพอดีนะมันกำลังสวยงามแล้วเขาอยากจะเก็บช่วงเวลาเหล่านี้ไว้การที่เราจะ up step การที่เราจะ up level กันนี้มันต้องใช้ความกล้าหาญเพราะมันจะไม่ปลอดภัยก็ได้ไงนะคะ เขาบอกว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับความยากสถานการณ์ยากๆที่ต้องการคำแนะนำจากคุณในฐานะเพื่อนเพราะนั้นแล้วความสัมพันธ์นี้ถ้ามากกว่าเพื่อนหรือไม่ใช่แฟนหรือต่อให้เป็นแฟนที่มีปัญหากันเขายังต้องการคุณในฐานะเพื่อนอยู่นะ ยังอยากได้คำแนะนำนะคะจากคุณนะคะ เขาต้องการเก็บช่วงเวลาที่บริสุทธิ์สวยงามเอาไว้นะคะมันเป็นความทรงจำมันเป็นพลังงานดีๆมันเป็นความบริสุทธิ์สวยงามในความสัมพันธ์นี้ที่เขาต้องการรักษาไว้จริงๆเพราะฉะนั้นการที่จะ up step up level ของความสัมพันธ์นี้เขามองว่ามันต้องใช้ความกล้าเพราะมันมีอะไรบางอย่างไม่ปลอดภัยนะคะใต้สำรับเขาติดกับดักความทรงจำที่เจ็บปวดอย่างลึกซึ้งเลยอะ เขามีความทรงจำที่เจ็บปวดอย่างลึกซึ้งในเรื่องของความรักไม่แน่ใจว่ากับคุณไหมหรือกับใครนะคะแต่นั่นนะมันทำให้เขากลัวความรักอมว่าการที่จะ up level up step ขึ้นไปมันทำให้เขากลัวจริงๆเขากลัวแบบลึกซึ้งเลยอะ ไม่กล้า up step up level เท่าไหร่นะ เขาบอกเขารู้ดีว่าเขาทำให้อะไรอะไรมันยุ่งเหยิงไปหมดเลย คือความกลัวของเขาเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้อะไรอะไรมันยุ่งนะ ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องเยียวยาตัวเองอาจจะต้องถอดใจหรือเปล่า ฉันกลัวเกินกว่าที่จะข้ามเส้นไป ฉันต้องเยียวยาตัวเองแล้วล่ะ แต่เขาก็รักคุณจังเลยนะคะ เพราะว่ามีความทรงจำดีๆ พลังงานดีๆ เขาไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้เขาได้มากกว่านี้ เพราะเขายังไม่ลืมความเจ็บปวด หรือเขาไม่สามารถเปิดใจให้ใครเข้าใกล้เขาได้จริงๆอะ ยังเจ็บอยู่นะ ดูทรง เขาบอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเองแหละ แต่เขาโทษคุณนะ ปมของเขาเนี่ยแหละ ความกลัวของเขาเนี่ยแหละ ความไม่กล้าของเขาเนี่ยแหละ นะคะ คือความผิดของเขานะคะ แต่เขาโทษคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขาสัมผัสได้ว่าคุณ นะคะเขาสัมผัสได้ถึงเขาสัมผัสถึงคุณได้แม้ว่าเราจะห่างกัน นะคะ ก็คือยัง สัมผัสพลังงานดีๆ ความทรงจำดีๆ ร่วมกันอยู่เลยนะคะ หรือยังสัมผัสพลังงานของคุณได้นะคะ ต่อให้เป็นรักทางไกล ต่อให้จะห่างๆกันนะคะ โอเค ก็ฝากด้วยละกันเนาะ ใครอยากจะจุดเทียนนะคะ เทียนอินคู่รักจุด 23 ธันวานะคะ 2025 เนาะ เอ้ย 2024 นะคะ แล้วก็เทียนโสรสจุดแก้ชงเสริมดวงช่วงสิ้นปี 31 ธันวา 2024 นะคะ ก็ติดต่อหลังไมค์กันได้เลยนะคะ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้ทั้งหมดแล้วนะจ๊ะ ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์ คอมเมนต์ หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ต่อช่องนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย